สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ ขอต้อนรับสู่รายการ Free Channel ฮะโทษทีฮะที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะ อันนี้ก็ อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วฮะ ก็ ก็เล่นไปเรื่อยๆฮะ ก็มันไม่รู้จะทำอะไร ผมก็เลยสร้างบ้านเล่นเรื่อยๆ ก็พัฒนาอะไรใหญ่โตฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็น Minecraft เอ่อ อยู่ตรงนี้ฮะ สิบหนึ่งจุดหกจุดสอง นะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาพัฒนาบ้านอีกอีกนะ ก็ถ่าย ก็ตั้งชื่อคลิปว่าพัฒนาบ้านกันเถอะ ฮะ เอ พี เอฟ ก็ตกนะ โอเค ผมจะทำให้มันมีสะพานนะ ตรงนี้ แป๊บ แป๊บหนึ่งฮะ ขอนอนก่อน ปิดประตูไป ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างฮะ มัวแต่เล่นเกมอื่นนะ ไม่ได้เรื่องเลย ทำแล้วทำไม อี เอ็กซ์ พี มันสูงนะ เออ ซอมบี้จะฉลาดขึ้นนะเนี่ย โอเค เราเอาจะเอาธนูยิงใส่มันนะ โอ้ย แหลก ตาย เกมก็ยังคงแหลกเหมือนเดิมฮะ โอเค อู้ นี่ก็ชุดเกราะนะ ก็บวกตามนี้ก็ ก็นานาชนิด โอเค ผมจะต่อให้มันเป็นมีสะพานนะ โอ้ย อิ่มอิ่มอยู่ โอเค แล้วมาเริ่มทำสะพานกันเลยฮะ เออ มันแหลกอะไรวะเนี่ย เอ พี เอฟ เดี๋ยวนี้มันรู้สึกจะตกบ่อยๆ กดถ่ายที่ไรตกบ่อยฮะ โลกมันอยู่ยากอะ จะต่อสัก ต้องมีกล่องครับติดตัวไว้สักอัน เอ่อ เอ่อ นี่ไง ฮะ ก็ทำขั้นบันไดมาก่อนนะ แล้วเราก็ต่อเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ จะใช้บล็อกผมใช้บล็อกไม้แหละ นี่แหละ ใช้บล็อกไม้นี่แหละ อ่า แล้วก็มัน มันก็ทำไม่ยากนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันสวยๆ นี่ ปั๊บ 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 โอ้ย ทำไมเกมมันแหลกๆวะนะ โอ้ เสียงหลอน นะเบาเสียงเกมก่อน เอ้ย เบาเสียงดนตรี เนี่ย เราก็ไปทำทางลงอีกฝั่งหนึ่ง มันก็เล่นๆนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเอา ไม่ค่อยจะมีอะไรลงอะ ก็ดูอันนี้ไปก่อน อันนี้ก็ทำเป็นทาง ทางขึ้นไปเลย อืม เออ อ้าว ปันไล เออ เรียบร้อย แล้วก็ทำเยอะๆ นี่เนี่ย เยอะๆ แล้วผมค่อยมาพัฒนาทีหลังอะ นี่แล้วก็ ต่อไปฮะ ต่อไปจะทำให้มันสวยๆต้องใช้บล็อกนี้ เอ่อ อะ โอ้ย เกม เอฟ พี เอส ตก ไม่เข้าใจฮะ ทำไมมันตก นี่เนี่ย นี่ เย่ แล้วก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวๆ แล้วก็ เราก็ต่อข้างๆให้มันดูสวยๆ นี่อย่างนี้ นี่ ปับ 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 โอเค แล้วเราก็ทำรั้ว นี่ ทำรั้ว ทำรั้ว ปั๊บ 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 เอา ชิบหาย โอเค ทำรั้ว อ้าว เฮ้ย ลืมนึกถึง เอิ่ม โอเค เอ่อ รั้ว ก็ดีไซน์เก๋ๆดี เอา เอาเฮ้ย นี่ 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 ตกแต่งนิดนึง โอ้ยเหล็ก คุณเหล็กก่อน อุ๊บ เฮ้ย เฟลหลายรอบ Baby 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 oh อ่า เริ่มสวยแล้ว เวลาเดินมาผมก็ทำทางนี้ให้มันเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาปั๊บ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  อันนี้ก็ ทำเป็นทางขึ้นหน่อย โอ้ เสียงเพลง โอ้ ครู โอเคก็ใช้ได้อยู่ เอ่ม นี่ไง นี่แหละ อุ๊ปส์ ก็ฟังเพลงกันไปฮะ เซ็งๆ แก้เบื่อฮะ มาดูผมเล่น เอาเฮ้ย วางผิด เอ้ย ไม่ใช่ กดผิด ผมไปเอาไม้เพิ่มก่อนนะ รู้สึกจะใช้ไม้เยอะไปหน่อย บ้านก็ประตูฮะ ประตูเป็น มันก็ไม่เชิงห้องลับหรอก มันก็ห้องเก็บของง่ายๆอะ ผมสอนทีหลังอะ ก็มาดูก่อน มันก็พัฒนาบ้านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็เรื่อยๆ เอาเฮ้ย เออ โอเค ชงเชง ชงเชง เอา เราต้องทำสวยๆ อุ๊ปส์ Yeah เอ่อ เอา เอ้ย ปุ่มชิปอยู่ไหนอ๋อ นี่ปั๊บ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  นี่ปั๊บปั๊บ ปั๊ม ยี่สิบสองอัน เลิศ เลิศประเสริฐศรี ประเสริฐศรี นี่แน่ แล้วก็ตรงนี้ เป็นไม้หมดเลยดีกว่า Baby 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 oh ลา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  นี่เนี่ยใช้ไม้เยอะๆยังไงในอนาคตมันก็ต้องใช้อยู่แล้วล่ะ ต้องมีสักวัน มีสักวันน่ะ ที่ผมต้องใช้ไม้หมด โอ้ โอ้ เยี่ยม เป็นความรู้อะ โอ้ย ตรงนี้ เออ ไม่ตัวอะไรเข้ามา อ้าว เหลืออันนึงทำไง ทิ้ง <laughs> คนไม่ชอบอะไรอันเดียวอะ นี่ ติด ติด โอ้ เอฟ พี เอส เกมตกฮะ เดี๋ยวนะ ตั้งไว้ที่ หกสิบ ได้มันตกฮะ มันยังลง มัน ผมยังไม่รู้วิธีลงมอด Optifine เลย ยังลงไม่เป็นเลย โอ้ย ทำใจฮะ ติดประดับประดา โอ้ สะพานพระรามแปดพระรามหมื่น ทำไงได้มันเหลือ อะ เสียงหลอน no เสียงหลอน ไม่ ผมไม่ชอบเสียงหลอน โอเคฮะ นี่เราก็อัด อัดมาไม่รู้นานอย่างฮะ ก็สำรวจเพิ่มอันนี้ก็ยังไม่ได้สอนสักทีเลย อันนี้ อันนี้ก็โรงเมลอนฟาร์มฮะ นี่ฮะ ก็ เมลอนฟาร์ม แล้วก็แหลกฮะ อันนี้ก็บ่อลาวาบ่อเดิมแหละ แล้วก็อะไรอีก มันไม่น่าจะมีอีกเยอะ แล้วก็ตรงนู้นอ่ะ เอา ตรงนู้นก็จะมีฟาร์ม sugar cane นะ ฟาร์มอ้อยนะ ที่เราเห็นเป็นไผ่ เออ ฟาร์มที่ไผ่ โอเคนะ ต่อเพิ่มไม่มีอะไรทำ มัน มันเหมาะไหมเนี่ย โอเคฮะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่รับชมฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย